มีข่าวดีมาฝากสำหรับคนที่กำลังมองหามือถือนะคะ AIS จัดกิจกรรมครบเครื่องมือถือแบรนด์ดังฟีเจอร์โดนค่ะ ที่มาพร้อมซิมเติมเงินให้ความคุ้มค่าฟรีตลอดเดือนนานตลอดปีค่ะ เพียงลูกค้าซื้อมือถือโครงการ AIS ครบเครื่องแล้วก็เปิดใช้ซิมกับตัวเครื่อง ก็ได้รับความคุ้มเพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงได้แบบไม่ต้องกังวล ผ่านแอป YouTube ฟรีสูงสุด สองร้อยแปด กิกะไบต์นะคะ หรือว่าจะเล่นเน็ตได้ฟรีสูงสุด ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ เล่นโซเชียลกับ Facebook แล้วก็ Instagram ฟรีไม่เสียค่าอินเทอร์เน็ตด้วย โทรถูกทุกเครือข่ายแค่นาทีละ ห้าสิบ สตางค์นะคะ แล้วก็ฟรี AIS Super Wi-Fi ได้ทุกที่แบบไม่จำกัดด้วย AIS ครบเครื่องมีมือถือแบรนด์ดังมากมายหลากหลายรุ่นนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะไปเลือกช็อปกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ slash one to call slash ครบเครื่องค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆของ AIS นะคะ แล้วก็รับโปรโมชั่นที่น่าสนใจเหล่านี้มากมาย เรียกว่ายุคนี้ก็ต้องเป็นยุคที่ทุกคนเลือกความคุ้มค่ามาก่อนค่ะ